เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ปังปอนอัปเดตรถนะคะ อยู่ที่สุวินทวงศ์46 ค่ะ สาขาเปิดใหม่ที่ 3 ของเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะขออนุญาตไล่ไปดูของ เก๋งกลางนะคะของ Toyota Corolla Altis เลยนะคะ คันนี้สีขาวสวยๆเลยค่ะ นะคะ คันนี้ราคา 459,000 ภายในจะเป็นเบาะหนังดำหมดเลยนะคะโฉมปี 20 ค่ะ ไมล์170,000ค่ะ ภายในเป็นเบาะดำค่ะ ใครชอบ two-tone นะคะ มีรุ่น 1.6G คันนี้จะเป็นโฉม New Altis 1.8G นะคะ ราคาพิเศษเลยนะ 459,000 เลขไมล์เยอะหน่อยนะคะ170,000แต่ว่าได้ราคาประหยัดลงมานะคะ โฉมปี 20 เนี่ยปกติราคาจะอยู่ที่ 479,000 ถึง 489,000 แต่คันนี้ได้ในราคาพิเศษ 459,000 นะคะ ใครแบบว่าไม่ได้แบบ concern เรื่องไมล์เยอะนะคะไมล์170,000ถือว่าค่าเฉลี่ยก็ 20,000 กว่าโลไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จัดไปเลยสีขาว มีตัวเลือกค่ะ มีไฮบริดด้วยนะคะ คันนี้ไฮบริดโลโก้แก้วเลยนะ ไปพร้อมป้ายทะเบียนทุกคันนะคะ พี่ๆค่ะ gloss black สวยมากๆเลย ไฟหน้าไฟท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของนี่มีสีน้ำเงินนะคะ มีมาให้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีให้ค่ะ คันนี้นะคะแต่งเหมือน GR Sport เลยนะ มีเส้นโครเมียมมาให้นะคะ เป็นรุ่น 1.8 Hybrid High นะคะ เป็นรุ่นตัวท็อปสุดนะคะ ราคาพิเศษ 559,000 นะคะ คันนี้บอดี้สีดำ gloss black โฉมปี 20 ค่ะ ไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์แค่102,000 โล โอ้โห คันนี้ราคาดีด้วยนะคะ ใครมองหาไฮบริดอยู่นะ จัดไปเลยนะคะ พี่ๆขานี่ ตัว High ตัวท็อปสุดนะ ก็จะเป็นตัวแม็ก two-tone แบบนี้เลยนะคะ สลับ ก้านคู่มาแบบนี้เลยนะ ติดดิสเบรกมาให้แล้วนะคะ ล้ออย่างเท่เลย คันนี้นะคะ ไปพร้อมป้ายทะเบียนนำหน้าด้วย9สวยค่ะ สวยอีกหนึ่งคันเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ ไฟหน้า LED projector ค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ 1.6G นะคะเบาะจะเป็น two-tone ราคา 479,000 ไมล์140,000โฉมปี 19 นะโฉมปี 19 ปี 20 ราคาจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ถ้าไมล์แสนต้นๆ ภายในแต่ง two-tone ค่ะ ปรับ manual นะคะพวงมาลัยได้ multi จอยังไม่มี touch screen ให้นะ เป็นเบรกมือนะคะ รุ่นนี้นะ ตัวเริ่มต้นนะคะ ใครมองหาตัวเริ่มต้นเรามีให้เลือกเยอะมากๆเลย บอดี้งานกริบมากเข้ามาดูทดลองขับกันได้เลย และต่อภาษีพรบให้จนถึงปี นี่เลยนะคะ ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ใครมาเลือกรถของเราเนี่ย คุณภาพประวัติดี ผลตรวจรถมีให้ใบเซอร์การันตีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบริการหลังการขายมีให้ พร้อมดูแลปรับสภาพก่อนส่งมอบโดยบริการไทยพัฒน์ด้วยนะคะกำกับการดูแลโดยมิชลินนะคะ พี่ๆขาบริษัทนี้อ่ะที่พี่มาริโอเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะคะคันนี้มาสีขาวมากดีกว่าคันนี้ตัวเริ่มต้นนะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะ มีไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ New Altis 1.6G ราคา 429,000โฉมปี 20 ไมล์230,000 โล ราคาพิเศษถูกละ คันนี้ถือว่าถูกละเป็นตัวเริ่มแล้วก็ถูกเลย เพราะว่าไมล์230,000 โล 233,000 โลนะคะ ราคาแค่ 429 ถือว่าถูกเลยนะ พอสีพรบเราจะติดให้ทุกคันนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ บอดี้รถสีขาวสวยเลย บอดี้รถเนี่ยสีขาวสวยเลยนะคะ จะเป็นสีขาวนมนะ ไม่ใช่สีขาวมุกพี่ๆค่ะ กระจกเดิมรอบคันทั้งหมดเลย ภายในจะแต่งดำเป็นหนังเบาะดำหมดเลยนะ นะคะ ก็เป็นตัวเริ่มต้นตามสเปค standard เลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สีเทาฟ้านะคะ 1.8 ไฮบริดค่ะ ตัว Altis New 1.8 Hybrid นะ คันนี้นะคะ เป็นตัวไม่ใช่ท็อปสุดนะ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของไฮบริดค่ะ สีเทาเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็เป็นสีตามชื่อรุ่นของทะเบียนเนี่ยจะระบุเป็นสีเทา แต่บอดี้สีจริงๆ จะออกเทาฟ้าแบบนี้เลยค่ะ โลโก้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็ที่สำคัญ คันนี้รุ่นนี้ตัวเริ่มต้นของไฮบริดยังไม่ได้ไฟตัดหมอกนะจ๊ะ มีคิ้วกันสาดมาให้ค่ะ คันนี้นะคะ บอดี้สวยมาก ภายในจะเป็นเบาะหนังดำโฉมปี 20 ค่ะ ไมล์102,000 ไมล์102,000 โลโฉมปี 20 เนี่ยเข้ามาล็อตเนี่ยมาแบบล็อตล็อตทีเดียวพร้อมกัน มาทยอยมาเติมเรื่อยๆนะคะโฉมปี 20 เนี่ยค่อนข้างที่จะมาเป็นล็อตเลยนะคะ พี่ๆค่ะนี่ ตัวเริ่มต้นของไฮบริดค่ะ เครื่องประหยัดน้ำมันใครอยากได้ราคาแบบไม่ต้องแรงมากก็จัดคันนี้ไปเลย น้องค่าตัวแค่ 499,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะ นะคะโฉมปี 20 เลขไมล์ปอนบอกไปแล้วเนาะ102,000 โลค่ะ ไปต่อ คันนี้ค่ะ สีขาวนะคะ วันนี้อัปเดตสต็อกให้ดูว่า Altis มีอะไรบ้างนะคะ พี่ๆค่ะ เครื่องเบนซินไฟหน้าไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะAltis 1.6G ค่ะ ราคาสีขาว ขาวเป็นขาวนมนะปอนจะเรียกขาวนมกับขาวมุกแล้วกันนะคะ คันนี้ขาวนมนะคะ บอดี้สวยไม่มีบุบหลักยิ้มเลยนะคะโฉมปี 21 ไมล์134,000 โลนะคะ ราคา 519,000 ภายในแต่งดำเป็นเบาะหนังดำค่ะ ตัวเริ่มต้นหรือตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้เบาะหนังดำหมดแล้วนะคะการันตีโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำการันตีทุกคันของเราอะทุกคันเนี่ยมีฟิล์มติดกระจกรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคันเลยนะคะ คันนี้ค่ะสีขาว นะคะ Toyota New Altis 1.8 Sport แต่งสปอร์ตนะคะ ได้โฉมปี 21 เลย ไมล์แค่140,000ราคา 599,000 มีดีไซน์เป็นความสปอร์ต ไฟหน้าไฟ LED โปรเจคเตอร์ยังไม่มีไฟตัดหมอก รุ่นนี้ตัวเริ่มต้นของ 1.8 สปอร์ต ก็ถือว่า นะคะ ก็เป็นตัวถัง 1.8 นะคะ ใครวิ่งใช้งานไกลบ่อยๆ ก็จัด 1.8 ไปเลยนะ ดีไซน์สปอร์ตตัวก้านคู่จะมาให้เหมือนตัว ท็อปสุดของ Altis เนาะ ก็จะเป็นดีไซน์ล้อแม็กมาให้แบบนี้นะคะ ติดดิสเบรกให้แล้วนะคะ ตัวล้อสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เท่ๆนะ จัดทุกคันมา standard เป็นโครเมียมนะคะ ตัวเบาะได้ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นเบรกมือนะคะ เบรกไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะคะ auto brake hold นะ จอ touch screen มีให้นะคะพวงมาลัยได้ multi นะคะ ครบเลยฟังก์ชันที่ควรมี กับรถรุ่นนี้ให้ครบนะคะ Altis นะโฉมปี 21 ปีก็ใหม่ด้วยราคา 599,000 ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาท จัดได้เลย ทุกคันที่ไล่มาเนี่ยฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปนี้แถวเดียวพอนะคะ เดี๋ยวปอนจะไปเริ่มต้นอีกแถวหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะในคลิปถัดไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้น้องปอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ ให้เป็นกำลังใจให้กับปอนนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง ฝากพี่ๆนะคะ กดแชร์กันไปด้วยนะคะคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนนำหน้าเลข9เลขสวยเลย มาดูไฟหน้า LED ค่ะโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกไม่มีนะบอดี้สีเทาค่ะ ตัวเริ่มต้น 1.6G นะคะ คันนี้ New Altis 1.6G ราคา 479,000 เนี่ย standard ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณนี้แหละ ไมล์กลางๆ เนี่ย คันนี้ไมล์130,000ไมล์131,000 โลนะคะ บอดี้สีเทาโฉมปี 19 ค่ะ 19 20 ราคาไม่ต่างกันนะ ถ้าไมล์ประมาณนี้นะคะ ราคาต่างกันแค่ไม่ถึงหมื่นนะ เอาจริง ก็ปี 19 ปี 20 พอๆกันนะคะ ราคานะคะ ดูสภาพไมล์และดูสภาพของ ก็ส่วนใหญ่จะดูเลขไมล์เป็นหลัก แล้วก็ปีถ้าขยับขึ้นมาปีหนึ่งนะ เป็นปี 20 ก็อาจจะแพงขึ้น 10,000 บาทนะ ก็จะเป็น ถ้าคันนี้เนาะไมล์ประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 489,000 แต่คันนี้นะคะโฉมปี 19 นะคะโฉมปี 20 ก็ประมาณ 489,000 คันนี้โฉมปี 19 ราคาก็จะอยู่แค่ 479,000 ค่ะ นี่ตามป้ายสคบเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ใครอยากมาดูรถจริง อยากเป็นเจ้าของขับแล้วนะคะ เครื่องดูแลง่าย maintenance ต่ำเลยนะคะ ไม่ต้องดูแลเปลี่ยนอะไรจุกจิกเลยอะไหล่ก็ถูกด้วยนะคะ ถ้าเทียบกับรถที่เน้นใช้งานนะคะ ไม่ได้เน้นดีไซน์หนัก แต่ว่าภายในคือให้มาครบครันจัดเต็มละ ภายในเป็นเบาะ two-tone คือใหม่กริบเลยนะคะ ใครอยากหารถ Corolla Altis คุณภาพดีสภาพดีนะคะ คัดเกรดเอรถสวยนะคะ ต้องนึกถึงเพชรยนต์เท่านั้นเลย ของเราเนี่ยงานไม่ว่า อย่าว่าแต่ชนหนักเลยนะคะ ของเราบอดี้บุบผิวภายนอกนะคะ รอยบุบรอยลักยิ้มชนเฉี่ยวเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะล้อแม็กเดิมโรงงานไม่มีขูดฟุตบาทนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวยางมีการตรวจสอบให้นะคะ ถ้าเสื่อมเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น ฟิล์มกระจกติดไว้ให้แล้วเดิมๆมาให้นะคะ แต่ว่าถ้ามีการเสื่อมชำรุดขาดนะคะ น้องเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันดูแลให้ปังปอนดูแลให้ พี่ๆจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถมีเจ้าหน้าที่เซ็นได้ทั่วทุก ประเทศไทยทุกจังหวัดเลย และที่สำคัญบริการหลังการขายเรายังแถมฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 1 ปีเต็มเลยค่ะนะคะ วิ่งช่วยเหลือทั่วประเทศไทยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง มีผลตรวจรถใบ cer inspect ให้นะคะ ให้ดูนะคะก่อนตัดสินใจได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็มีบริการรถส่งสไลด์นะคะ ถึงหน้าบ้านคุณทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ มีในส่วนของค่าบริการคิดตามกมจริง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้องปอนมีส่วนลดให้พิเศษสำหรับพี่ๆที่มาช่อง YouTube นะคะ ผลตรวจรถแบบนี้นะคะ เราจ้างบริษัทชิคและ Apple มาตรวจการันตี ทุกจุดให้ 274 จุดแบบนี้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาดูนะคะ ขอให้นัดล่วงหน้า 1 วันทักน้องปอนมาได้เลยที่เบอร์ 0838272783 หรือ add ไลน์ PONDSM ได้เลยค่ะ ขอจบคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ